นางงามดังปล่อยโฮร่ำไห้ โทรหาพ่อหลังหย่าสามี พ้อชีวิตหนูทำอะไรผิด ร่ำไห้โทรหาพ่อหลังหย่าสามี หลังจากโชว์ใบหย่าประกาศแยกทางสามีจบชีวิตคู่ 10 ปี นางงามดัง ฝน มาริษาโพสต์คลิปขณะโทรไปหาพ่อพร้อมแคปชั่นว่า ได้กลับมาเป็นลูกสาวพ่อเหมือนเดิม ผู้ชายคนแรกและผู้ชายคนเดียวรักฝนสุดหัวใจ หนูขอโทษที่ทำให้พ่อผิดหวัง และครั้งนี้หนูก็ยังทำพลาดอีก โดยได้โทรบอกกับพ่อว่าหย่าแล้ว ทำเอาปลายสาย พ่อ ร้อง อ้าว อึ้งไป ขณะที่ฝนก็ร้องไห้ปล่อยโฮบอกว่า กลับมาเป็นลูกสาวพ่อแล้ว พร้อมทั้งถามซ้ำไปซ้ำมาว่า พ่อ หนูทำอะไรผิดอะพ่อ หนูทำอะไรผิด พ่อก็ได้แต่ปลอบใจ ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องร้องไห้ ท่ามกลางคอมเมนต์แฟนๆ เข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก